ไม่แน่นะเผลอๆมีเที่ยวสาม
<laughs> ลุ้นกันยาวๆนะคะเที่ยวต่อไปเลยค่ะน้องกุ้งสามสิบฝีพายกหนึ่งคู่ชิงชนะเลิศค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเลิศชัยยะค่ะเจอกับพรหลวงพ่อจักรวีทีสปอร์ตนะคะ
เลิศชัยยะก็อยู่ร่องน้ำแดงนะคะส่วนพอหลวงพ่อจักรวีทีสปอร์ตอยู่ร่องน้ำน้ำเงินค่ะ
ค่ะเลิศชัยยะนี่ชื่อเดิมคือสาวน้อยชุติมนต์ค่ะอายุเรือแปดปีนะคะก็เก็บเรืออยู่ที่วัดพระนอนจักรีศรีวรวิหารที่สิงห์บุรี แล้วก็สร้างเรือมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่างตีสุพรรณค่ะคนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้ก็ผู้จัดการเรือเป็นคุณบุญเลิศเนตรบุตร
อ่าออกมาแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยมาฟังประวัติกันต่อค่ะ
ค่ะ
เรือไม่เกินสามสิบฝีพายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เสาไห้จังหวัดสระบุรีเป็นการพายชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเลิศชัยยะอยู่ร่องน้ำแดงสิงห์บุรีร่องน้ำเงินเรือที่พรหลวงพ่อจักรวีทีสปอร์ตอยู่ร่องน้ำน้ำเงินพายบนพายเบียดกันมาต่างคนต่างพายกระจุยกระจายกันมาเลยร่องน้ำแดงเลิศชัยยะจะได้รอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อตอนนี้พรหลวงพ่อจักรไล่ขยี้จะขี่คอได้หรือไม
ดูสิว่าถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะอยู่สิงห์บุรีหรือจะอยู่สระบุรีครับมาเลิศชัยยะเที่ยวนี้สัตว์มาละมานบานตะไทยเรือดีในนามพระครูสิทธิพิมลหลวงพ่อจักรจะสู้ได้หรือไม่ได้พรหลวงพ่อจักรวีทีสปอร์ตจะสู้ได้หรือไม่ได้ปาดหัวตัวเท่าผีไม่เผาไล่เขย่ามาแล้
่
อ๋อไม่แน่จริงไม่ขึ้นมาชิงชนะเลิศเอาด้วยไม่แน่จริงไม่แน่จริงไม่ขึ้นมาชิงชนะเลิศด้วยกันทั้งคู่เลิศชัยยะล่องน้ำแดงเลิศชัยยะล่องน้ำแดงพญาไผ่แดงพญาไผ่แดงไผ่แดงไผ่แดงแสงหนีมาจากคนขอลงมาจักวีทีตะบอลไล่กันยี่ไล่กันยี่ดูที่ร้อยเมตรสุดท้ายใครจะตะคุบเข้าเส้นชัย
ว
ระยะนี้ระยะชันกันพรว่าจักเบียดกันมาพรว่าจักไล่บี้พรว่าจักจะแซงพรว่าจักจะแซงพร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 
ไม่รู้อะไรอะไร โอ้ ไม่เหนื่อยนะคนพาย
ทันหรือไม่ทันน้องกุ้ง
แม่
<laughs>
เข้ามาทีไรนี่เหนื่อยทุกทีเลยค่ะ
แหมลุ้นกันทุกคู่ทุกเที่ยวนะคะสมกับที่กลับมาจัดในรอบสองปีนะคะ
ใช่ค่ะ รู้สึกเหมือนอัดอั้นนะคราวนี้นี่ใส่ไม่ยั้งเลยค่ะยิ่งเจอผ่านหน้าจอทีวีด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
พอหลวงพ่อจักรนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็เนี่ยแหละค่ะของเจ้าภาพนะคะพอหลวงพ่อจักรวีดีสปอร์ตวัดชุ้งสระบุรีเนี่ยแหละค่ะสองบุรีมาเจอกันนะคะสิงห์บุรีกับสระบุรีเนี่ย
นี้จะเป็นการพายชิงที่สาม ครับ
ซึ่งพอหลวงพ่อจักรก็แน่นอนนำมาโดยมวลละออทีมชาติของเรานะคะนั่งหัวเรือเลยนะคะสังเกตเห็น
ค่ะ
วัดเช้าปทุมธานี
ส่วนเลิศชัยยะนี่ใช้ทีมฝีพายพรพระแก้วกับสาวน้อยชุติมนต์นะคะมารวมกัน ต้องบอกว่าเขาคุ้นเคยกับสนามที่นี่นะคะ ที่เสาไห้เนี่ยได้แชมป์ถ้วยพระราชทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าเก้า แล้วก็ล่าสุดนี้ได้ปี หกสอง
ค่ะ มาจากวัดดานพิจิตรนั่นเองนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวมาดูว่าจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้อีกสนามหรือเปล่านะคะ
โอ้นี่สนามนี้นี่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากค่ะ ออกตัวปุ๊บนี่อีกคู่หนึ่งมารออยู่แล้วค่ะ เลิศชัยยะในร่องน้ำน้ำเงินนะคะ เจอพรหลวงพ่อจักรวีทีสปอร์ตในร่องน้ำแดง นี่เป็นเที่ยวกลับสายน้ำ โอ้นี่แฟนๆเรือยาวก็มาเชียร์กันเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่แค่คนมีอายุนะ ลูกเล็กเด็กแดงวัยรุ่นนี่มาเยอะเลย
อ่ามากันหมดนะคะ วันนี้เขามีสินค้าโอท็อปสินค้าท้องถิ่นขายกันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ พี่อ๋อยถ้าจบนี่เราไปช้อปปิ้งได้นะคะ
คือแวบไปมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปอีกอ่ะ
ใช่ ถ้าสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของที่เสาให้เนี่ย ยกให้กระยาศาสตร์นะคะ ทีเด็ดเลยของดีของดังของอำเภอเสาให้นะคะ แต่นอกนั้นก็มี เอ่อ ที่นี่ก็จะมีตลาดเก่าแก่กว่าร้อยปีด้วย
อ่า ค่ะ น้องกุ้งบอกไปชิมมาแล้วอร่อยทุกร้านนะคะ
โอ้โห อร่อยหมดค่ะ อยู่ที่ว่าเงินในกระเป๋าพอหรือเปล่า
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อคู่นี้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ ออกมาแล้วค่ะ
ออกมาแล้วค่ะ
ชิงชนะเลิศประเภทเรือยาวเล็กไม่เกินสามสิบฝีพายใครจะเป็นเจ้าความเร็วสนามลำน้ำป่าสักอำเภอเสาไห้ในปีนี้นี่เมื่อร่องน้ำแดงเรือดีพรรถจากวีทีสปอร์ตอยู่ร่องน้ำแดงเจอร่องน้ำน้ำเงินเรือเก่งไม่ธรรมดาชื่อใหม่ๆอันตรายเหลือเกินเรือเลิศชัยยะเที่ยวแรกชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวแต่ตอนนี้เที่ยวสองจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ในเมื่อตอนนี้เรือชัยยะทำท่าจะแรงจะแซงดีแต่ว่าเหลือพรหลวงพ่อจักรหลวงพี่มหากอบไล่บี้ไล่บี้ขยี้มาขยี้มาเลิศชัยยะจะดีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นต้องดูกันทีละตอนเหมือนละครในทีวีเมื่อเที่ยวนี้เป็นฝีพายเด็กวัดซัดด้วยกันทั้งคู่ครับเมื่อไอ้หนุ่มหน้ามนคนวัดชุมพรหลวงพ่อจักรวิธีสปอร์ตเจอไอ้หนุ่มหน้ามนคนวัดพระนอนจากศรีในนามเลิศชัยยะพระครูสิริปริยัติคุณมหาอัคนินเที่ยวนี้ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้หมูแหลกลานเสียแล้วฝีพายข้าวก้นบาท
สองร้อยยี่สิบ เมตรสุดท้ายพายต่อหน้าต่อตาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเอาละไว้ดูถึงว่าโดยเฉพาะท่านเอกพรตุ้ยสำราญท่านรองหมูท่านรองธนกิจท่านรองธนกิจท่านรองหมูท่านนายอำเภอพัชรวาไงเรือเราพายมันไม่ทัน
ร้อยเมตรสุดท้ายเอาละว่าเฮโลนภาเมื่อพรว่าจากบอกว่ามีจังหวัดไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างซัดต่างคนต่างหมดมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจะแซงได้ไหมล่องน้ำแดงมาวันเลิศไทยเวไทยจะแซงได้ไหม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 เข้าเส้นชัยไม่ทันละ
โอ้จะเป็นลมน้องกุ้ง
โอ้โห สงสารกรรมการ <laughs>
แหมช่วงก่อนเข้าเส้นชัยนี่เราต้องกลั้นหายใจตามเลยนะคะเพราะว่าโอ้โหคู่ขี้สูสีจริงๆอ่ะ
อารมณ์เหมือนเราลงไปพายเองเลยอะ
โอ้โหเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ว่าจะเป็นเลิศชัยยะที่เก็บชัยชนะไปในเที่ยวแรกก่อนแล้ว หรือว่าจะเป็นพรหลวงพ่อจักรวีทีสปอร์ตค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ สูสีอย่างนี้ ทีมภาคนี่ลิเกขึ้นตลอดเลย
โอ้ถ้าเป็นพรหลวงพ่อจักรนี่ต้องมีเที่ยวสามเลยนะคะ บอกแล้วเรามันกันทุกคู่ค่ะคืนกำไรให้คนดูหลังจากห่างหายไปสองปีนะคะ
อืม
เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศมุมสูงนะคะ ที่บริเวณแม่น้ำป่าสักค่ะ โอ้น้ำท่านี่ดีจริงๆค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ที่แถวเชียงรายหรือว่าแถวเชียงใหม่นะ ช่วง ช่วงนี้นี่แถวนู้นอ่วมเลย น้ำท่วมกันเยอะเลยค่ะ เจอพายุ
แต่ว่าที่เสาไห้วันนี้สนามทั้งสนามทั้งแม่น้ำทั้งฟ้าฝนเป็นใจค่ะ
ค่ะ
รอนักพากย์นะคะลิเกขึ้นแบบนี้รอดูว่าจะเป็นธงแดงหรือธงน้ำเงินค่ะ
อืม ใช่ บอกแล้วค่ะว่าสายน้ำแต่ละร่องแดงหรือร่องน้ำเงินนี่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบค่ะ คือถ้าช่วงแรกอะเที่ยวแรกเนี่ย ส่วนใหญ่นี่เห็นบอกว่าเอ้ยเป็นร่องน้ำแดงทั้งนั้นน่ะได้เปรียบหรือเปล่า
อ่า
คราวนี้แหละเที่ยวกับสายน้ำมาเป็นร่องน้ำน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
โอ้อยู่ที่ความฟิตนะคะ ว่าลำไหนจะฟิตกว่ากันแค่นั้นเอง
อืมนิดเดียวค่ะยังไงคะ
ช่วงสะบัดเนาะสะบัดหัวเรือสะบัดนิดนึง
เออ นี่ขนาดดูยังดูไม่ออกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอกรรมการดีกว่าค่ะ
แหมคู่ชิงในฝันค่ะ แล้วก็เป็น แมตช์ชิงถ้วยพระราชทานด้วยสำหรับ สามสิบ ฝีพายประเภทกนะคะ
จะเห็นว่าช่วงแรกเนี่ยเลิศชัยยะเหมือนจะเหมือนจะเหลื่อมอยู่เยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าช่วงก่อนเข้าเส้นชัยพอหลวงพ่อจักรสปีดขึ้นมาค่ะ แล้วมันสะบัดเนี่ยแหละค่ะนิดนิดหน่อยหน่อยมาดูค่ะโอ้โห
ใช่
นิดเดียวค่ะคุณกุ้ง
เนี่ย มันเหมือนประมาณว่าแรงส่งว่าฝั่งไหนจะส่งมากกว่าแค่นั้นเองนิดเดียวจริงๆ
นี่ดิฉันดูเที่ยวสองนี่ยังยังบอกไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
กลางร่มโอ้สุดยอดเอาไปดู
อ่
อ่ะ
มามาไฮไลท์แล้วท่านผู้ชม
า
เทพนรสิงห์แปดแปดค่ะ เจ้าถิ่นนะคะ เจอกับเจ้าแม่ประดู่ทองค่ะ โอ้ต้องบอกว่านี่คู่นี้นี่สี่สิบฝีพายนี่ทีมน้องๆนี่เจอกันมาแล้วนะคะ ในรอบชิงชนะเลิศค่ะ
ครับ ครับจริงๆแล้วประวัตินะคุณอ๋อยประวัตินี่อาจจะไม่ต้องมากมายอะไรนะนะ
เป็นคู่ในฝันเลยนะคะ อ่า
ใช่
เพราะว่ารู้กันดีแล้วโอ้อ่านสามวันสามคืนไม่จบละ
ค่ะ
ค่ะ
ศักดิ์และสีไม่มีใครเป็นรองใครนะคะมาดูว่าวันนี้ใครจะสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จค่ะ
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะอ่ะ แต่บอกหน่อยนิดนึงแล้วกันค่ะสำหรับเทพนรสิงห์แปดแปดนะคะ อายุเรือมีการตกแต่งทำเสาใหม่ได้สามปีค่ะ ผู้จัดการเรือคุณชลิตเทพโพใบค่ะ ใช้ทีมฝีพายในบ้านเลยนะคะ
ส่วนเจ้าแม่ประดู่ทองแน่นอนนะคะจากสอรฝหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งนะคะ
ค่ะ
ก็สถานที่เก็บเรืออยู่ที่วัดสุวรรณราชหงส์นะคะตกแต่งใหม่โดยช่างออสหนองดินแดงค่ะผู้จัดการเรือพลเรือตรีสุรวุฒิชวนะค่ะ
นะ
ช้าต่างคนต่างพายกันมาจะได้เปรียบเสียเปรียบยังไงไม่รู้แต่ที่แน่ๆทหารสู้ตายไว้ทหารสู้ตายไว้กองทัพเรืออยู่ร่องน้ำเป็นคนเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือไล่บทไล่เบียดกันมาร่องน้ำแดงในน้ำเรือดีเทพนรสิงห์แปดแปดในว่าใดไม่มีวันตายจากวงการเรือยาวดาวค้างฟ้าพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายแห่งลุ่มน้ำป่าสักเรือป่าชนิดเทพโพใบบอกว่าเฮ้ยไอ้ขวัญเอ้ยเรือป่าต้องชนะนะเว้ยแต่ชนะได้หรือไม่ได้เทพนรสิงห์แปดแปดจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
เอาละครับจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อเทพนรสิงห์แปดแปดเริ่มเริ่มล้ำนำหน้าดูสิว่าเรือนี้จากกองทัพเรือราชนาวีไทยในนามเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองค่อยๆพายค่อยๆพายตามขึ้นมาดูสิว่าแปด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 นึกว่าเทพนรสิงห์จะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่
ในนามของชายชาติทหารกองทัพเรือราชนาวีไทยสออรฟหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีเคาะเบียดขึ้นมาเคาะเบียดขึ้นมาดูสิว่าป่าชลิตเทพโพไมจะนั่งดูทีวีตกใจหรือไม่ตกใจหรือไม่พยายามเอาเลยก่อนสะพายไล่เบียดนะเว้ย
ร้อยเมตรสุดท้ายเอาละไว้จะเฮโรหน้ามาเมื่อเมื่อปาดปาดบอกว่าปาดปาดจะแซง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 โอ้โห
เส้นชัย
เป็นยังไงคะน้าอาจ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันทำทำไมแรงไม่หมด
เอ๊ะ ยังไงเรือเจ้าถิ่นเรือเจ้าถิ่นอยู่ไหนนะครับเสื้อเหลืองดำแต่ว่าประดูอยู่นอกเสื้อสีเข้ม
ค่ะ
อา
นี่แหละครับ โอ้
โอ้นี่กองเชียร์ยิ้มเลยค่ะตบมือ
อ้าว
โอ้โ
เลย
ธงแดงขึ้นโอ้โหแม่เราก็ลุ้น
ฮ ก็แน่นอนนะคะเป็นเทพนรสิงห์ แปดแปด นะคะที่เก็บชัยชนะในเที่ยวแรกไปได้ค่ะ
เจ้าของเรือยืนบิดไปบิดมาอยู่ข้างๆผมเนี่ย <laughs> พอโดนไล่ตะปบนะครับ แม่เจ้าแม่ประดูทองลำนอกนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับสู้ไม่มีถอยนี่สมชาติเชื้อทหารเรือมาแล้วนะครับนี่ทหารเรือไทย เทพนรสิงห์แปดแปด
ตอนแรกนี่ก็ตีคู่กันมานะคะแต่พอช่วงเลยกลางมาหน่อยนี่โอ้โหเริ่มสับแล้ว
อ่า อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอล้างตาอีกเที่ยวสลับสายน้ำเอามา อ้าวนี่ผู้ชมเป็นไงสุดยอด
ค่ะ จะเห็นว่าเสียงกองเชียร์นี่ดังเป็นพิเศษนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ
ครับ อ่า ก็ต้องนี่แหละครับมาขอบคุณ โอ อาร์ ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ไปดูค่ะทหารเรือค่ะเจอกับเทพนรสิงห์แปดแปด
พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายนะคะ มารอติดตามกันเลยค่ะ กำลังจะออกแล้ว
กองเชียร์ก็อยู่ค่ะอยู่จนจบเลยไม่มีใครลุกไปไหนเลยนะคะ
อ่า ไม่อยู่ไม่ได้นะคะ เพราะไฮไลท์คือคู่นี้ค่ะ
ใช่นี่ถ้าลุกไปแล้วเสียม้าเลยนะ
อ่า เรือเจ้าถิ่นด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าเจ้าแม่ประดู่ทองจะฮึดกลับมาได้หรือเปล่าค่ะ
ใช่ค่ะ กรรมการที่ต้นทุนก็ไม่ยอมปล่อยนะคะ ไม่ให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบค่ะ เนี่ยต้องให้ตรงที่สุดแม่ อายุเยอะแต่ว่าแม่นนะคะ สายตานี่เที่ยงตรง
คุณลุงลีโอของเรานะ
เห็นไหมคุณลุงไม่ปล่อยเลยนะคะ ดูแล้วเริ่มนิ่งแล้ว
ออกมาแล้วค่ะ
จะเป็นเที่ยวอันตรายที่สุดในวันนี้หรือเปล่าในมาร่องน้ำแดงเรือดีเจ้าแม่มาดูทองกองทัพเรือเที่ยวแรกแพ้นิดเดียวแต่ร่องน้ำตัวเงินในน้ำเรือไม่ธรรมดาเทพนรสิงห์แปดแปดพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายแห่งลุ่มน้ำป่าสักอะไรบทอะไรบีไล่แรงจะแสงกี้จะตีเสมอมาแต่รู้อีกทีร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้าแม่มาดูทองบอกว่าตอนออกได้เปรียบหายแรงแซงดีหายแรงแซงดีแต่ว่าเทพนรสิงห์แปดแปดกลับไม่ปล่อยชวนตีตลอดทะเลาะไปเลยไล่แรงจะแซงขึ้นมาหัวเรือเสมอกันมาด้วยทหารเริ่มสู้แปดแปดยุ่งแล้วแปดแปดยุ่งแล้ว
ยุ่งไม่ยุ่งต้องดูกันต่อไปครับแต่ว่าเมื่อได้ยินชื่อสิงห์ร้ายหรือว่าพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายเนวดายเทพนรสิงห์ในแพ้ก็เต้าอกตุ้มมาลุมมาตุ้มซัดกันมาแหลกลานมาทลายดูที่ว่าฉลามร้ายเมืองชนไล่ชนนะฉลามร้ายเมืองชนไล่ชนนะหัวเรือเมอเมอกันมาแต่เทพนรสิงห์เคาะแล้วเปิดแล้
เปิดแล้วขอแล้วเปิดแล้วขอแล้วแต่สจโด่งก็ดังไม่ติดเก้าอี้เหมือนกันนะเว้ยท่านนายกก้องก็ดังไม่ติดเก้าอี้เหมือนกันเว้ยต่างคนต่างพายไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาดูช่วยในยามในยามในยามเรือดีเรือดำดีเจ้าภาพเทพนรสิงห์เคาะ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 เจ้า
ว
ว้าแล้วแปดสิบเมตรสุดท้ายเอาเลยเฮโรแล้วมาเมื่อแปดแปดได้ทานในนี้ใส่เกียร์สี่มีเกียร์ห้าแปดแปดหนี
แม่มาดูทอง
แปดแปดหนีเข้าเช ชัย
แหมเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ
ค่ะ
เสียงกองเชียร์ดังแบบนี้หมายความว่ายังไงคะคุณกุ้ง
โอ้ร่องน้ำน้ำเงินค่ะ
อ่า มัน
เจ้าถิ่นค่ะ
<laughs>
เทพนรสิงห์แปดแปดค่ะ
ครับธงมาเร็วหน่อยธงมาเร็วเมื่อกี้นี้เบียดแค่จมูกแต่ว่าเที่ยวนี้ไป
อา
มาพ้นคอเลยว่าง่ายๆแต่ว่านี่จะเป็นคู่กัดแห่งสายน้ำนะคุณกุ้งคุณอ๋อย
ค่ะ
เออถือว่า
เจ้าแม่ประดู่ทองเมื่อกี้เนี่ยเคาะเต็มที่แล้วเคาะแล้วเคาะอีกแต่ก็ไม่ทันจริงๆค่ะ
เออ ใช่ใช่ เขาบอกว่านะครับเจอทางด้านผู้จัดการทีมของเจ้าแม่ประดู่ทองบอกว่าความพร้อมยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ
อืม อา
ค่ะ
อ้าวถ้างั้นไปโน่นเลยจะไปเจอกันที่นู่น วัดท่าหลวง
ใช่ค่ะ
สี่กันยายน เจ เค เอ็น สิบแปด กดหมายเลขสิบแปดก็ไปถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ค่ะ
อืม
ไป
นะครับ
ลุ้นกันสนามเป็นกลางเลยนะคะ
อ๋อสนามนั้นถือว่าเป็นเมกะแห่งเรือยาวนะครับ
อา
มีแข่งขันกันมาเป็นร้อยปีแล้วนะเป็นการถวายหลวงพ่อเพชรงานเฉลิมฉลองหลวงพ่อเพชร
ใช่ค่ะ
พระเก่าแก่
ต้นกันยาใช่ไหมคะ
วันที่สี่อาทิตย์ที่สี่กันยายน
อ่าเนี่ย เคลียร์ เคลียร์คิวให้ดีเลยค่ะ
ต้องเตรียมชมกันอ่าเตรียมตัวไว้นะครับ เจ เค เอ็น สิบแปด กดหมายเลขสิบแปดไป พร้อมที่นั่นแน่นอนครับ